ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณคลองมหาสวัสดิ์บริเวณวัดปุรณาวาสนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะเข้าฤดูฝนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สำหรับในวันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เดินทางมาตรวจโครงการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมริมคลองมหาสวัสดิ์และริมคลองบางกอกน้อยนะครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยครับ
เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าโครงการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมริมคลองบางกอกน้อย คลองมหาสวัสดิ์ บริเวณชุมชนสันติชนสงเคราะห์ และบริเวณชุมชนวัดปุระนาวาส โดยมีนายอดิศักดิ์ ขันตี ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและบรรยายสรุป การปรับปรุงแนวป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณชุมชนสันติชนสงเคราะห์ ริมคลองบางกอกน้อยฝั่งเหนือ ช่วงสะพานอรุณอมรินทร์ถึงถนนจรัญสนิทวงศ์ มีความยาวตลิ่งประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เมตร มีประชากรจำนวน สามร้อยสอง ครัวเรือน มีโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างจำนวน สาม โครงการประกอบด้วย โครงการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมริมคลองบางกอกน้อย ช่วงคลองน้ำตาลถึงถนนจรัญสนิทวงศ์ ความยาวแนวป้องกันประมาณ ห้าร้อยสามสิบ เมตร โครงการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมริมคลองบางกอกน้อย ช่วงสะพานอรุณอมรินทร์ถึงคลองคราม ความยาวแนวป้องกันน้ำท่วมประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า เมตร และโครงการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมริมคลองบางกอกน้อย ช่วงคลองครามถึงคลองน้ำตาล ความยาวแนวป้องกันประมาณ สามร้อยสิบห้า เมตร สำหรับโครงการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมริมคลองมหาสวัสดิ์ บริเวณวัดปุระนาวาส และบ้านชนทนายความ เขตทวีวัฒนา มีความยาวประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตร ซึ่งคาดว่าจะเร่งรัดงานก่อสร้างหลักให้สามารถป้องกันน้ำท่วมได้ให้แล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชน ในพื้นที่นั้นชุมชนสันติชนสงเคราะห์โดยเฉพาะนะครับที่ได้ ให้ความยินยอมเรียบร้อยแล้วตลอดแนวนะครับ หนึ่งจุดสาม กิโล และกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการเริ่มดำเนินการสร้างแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วม นะครับ แล้วนะครับส่วนหนึ่งจะแล้วเสร็จเดือนมิถุนายนอีกส่วนหนึ่งจะแล้วเสร็จเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับแต่อีกส่วนหนึ่ง มีปัญหากับ ผู้รับเหมานะครับซึ่งผมได้สั่งการแล้วว่าต้องหาข้อยุติโดยเร็วถ้าผู้รับเหมาไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างต่อไปได้ก็ต้องยกเลิกสัญญาแล้วก็หาผู้รับเหมาใหม่ทันทีนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย ของในชีวิตและทรัพย์สินนะครับแต่ก็เป็นต้องถือว่าเป็นความ คืบหน้าที่ชัดเจนนะครับ พื้นที่ที่เป็นฟันหลอน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีนะครับ ไม่ต้องท่วมใหญ่ก็ก็ท่วมอยู่ดีนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชน เกือบสามร้อยครัวเรือนเดือดร้อนมาโดยตลอดนะครับ ดังนั้นการที่กรุงเทพมหานครจะสร้างแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วม ในฟันหลอนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ก็จะต้องก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็ขอขอบขอบคุณพี่น้องชาวเขตบางกอกน้อยที่ได้ร่วมมือกับกรุงเทพมหานครในในเรื่องนี้นะครับ ในส่วนของคลองมหาสวัสดิ์ก็ได้ดำเนินการเริ่มดำเนินการเสริมแนวเขื่อนที่มีอยู่แล้วนะครับสองเมตรเจ็ดสิบเป็นสามเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ก็สิบกิโลนะครับ ก็ส่วนใหญ่น่าจะแล้วเสร็จภายในภายในปีนี้นะครับ ฟันหลอก็มีอยู่สองจุดนะครับ ซึ่ง ตรงว่าหน้าวัดปุรณาวาสแห่งนี้ก็เป็นจุดหนึ่งสี่ร้อยเมตรนะครับ น่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ และมีจุดน้อยๆนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ น่าจะแล้วเสร็จภายในภายในเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวเขตทวีวัฒนาและพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ฝั่งธนนะครับ ถ้าเขื่อน แนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วม คลองมหาสวัสดิ์แล้วเสร็จเสริมและสร้างแล้วเสร็จตลอดแนวที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็พี่น้องประชาชนก็จะจะปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่แน่นอนครับสิ่งที่จะต้องดำเนินการไปดำเนินการต่อไปคือต้องให้รัฐบาลดูแลพื้นที่ ที่ติดคลองมหาสวัสดิ์ที่ไม่ได้เป็นของกรุงเทพมหานครนะครับการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมคลองมหาสวัสดิ์ ซึ่งไม่ใช่พื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ โดยเฉพาะยิ่งฝั่งตรงกันข้ามนะครับฝั่งปทุมครับ ซึ่งซึ่งก็ มีพี่น้องประชาชนพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากครับ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่ น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป